เห็นหน้าแล้วมันสงสารว่ะ <laughs> เอางี้ไหม ถ้าแกกราบเท้าขอโทษฉันเนี่ย ฉันจะยอมปล่อยแกไป
พี่สกุลพี่ว่าออโต้จะยอมกราบเท้าขอโทษเขาไหมอ่ะพี่
นี่ถ้าถามว่าออโต้จะยอมไหมฉันไม่รู้หรอกเว้ยแต่ถ้าเป็นฉันนะดูจะเล็บขบเลยแหละ
ว่าไง จะกราบเท้าขอโทษฉันไหม
งั้นผมขอ ขอให้มันแล้วกันเว้ย
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ออโต้ เก่งนักใช่ไหมฮะไอ้ เก่งนักใช่ไอ้ ซ่านักใช่ไหม นี่บ้า
พี่สกลครับเอาไงนี่คือปล่อยไปเงี้ยตายแน่เลยครับ
ครับช่วยไม่ได้ดีกว่ามันอยากหาเรื่องเองนี่
โอ้ยหาเรื่องอะไรล่ะพี่ที่เขาไปมีเรื่องเนี่ยเขาเพราะเขาจะช่วยพี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับไหนพี่สกลบอกว่าเราเป็นทีมเดียวกันไงครับพี่สกลเป็นหัวหน้าจะปล่อยให้ลูกน้องเรากระทืบอย่างเงี้ยเหรอ แล้วที่พี่สกลบอกว่า ออโต้อะมันไม่มีทีมเวิร์ก แล้วพี่อ่ะเห็นออโต้เป็นคนในทีมหรือเปล่า
เฮ้ยใจ อยู่คนเดียวยังจะซ่าอีกเหรอ เฮ้ย
ใครบอกว่า ว่าเขาอยู่คนเดียวเขามีพวกฉันอยู่ด้วยเว้ย
ใช่ครับ ถ้าจะกระทืบออปโป้เนี่ยกระทืบพวกเราด้วยครับ
ได้ งั้นโดนกระทืบมันหมดนี่แหละ
พี่สกลครับเขาจะกระทืบพวกเราแล้วครับ
มามามาถึงขั้นนี้คงจะถอยไม่ได้แล้วล่ะกูเนี่ย พวกเรา สู้ใช่ไหม พวกเรา ขอบคุณครับ สู้สู้ เละเลยอ่ะโอ้ยไม่รู้ชาติที่แล้วตักบาตรด้วยรองเท้าหรือเปล่าชาตินี้ตีนถึงได้วิ่งมาหาทุกวันเลยเนี่ย
อ้าวแล้วทำไมออโต้ไม่ค่อยโดนเลยอะครับ
อืม จะโดนได้ไงล่ะเพราะไอ้พวกคนนั้นก็ต่อยมานี่ก็ฉากหลบพอฉากหลบไม่โดนเต็มๆเลยเนี่ย
เละเชียวน่ะ
ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณผู้พี่มากนะครับ ที่ออกมาช่วยผม
ไม่เป็นไรนะครับออโต้ยังไงพวกเราก็ทีมเดียวกันนะครับ
นี่ พี่ไม่รู้นะว่าออโต้จะคิดไงกับพวกเราอะแต่สำหรับพวกเราออโต้คือหนึ่งในทีมนี่แหละ ยังไงก็พร้อมจะช่วยเหลือกันเสมออยู่แล้ว
ใช่ครับไม่รู้ว่าออโต้รังเกียจอะไรพวกเรานะครับถึงไม่ค่อยยอมสุงสิงด้วยอ่ะ
ผมไม่ได้คิดรังเกียจอะไรพวกพี่หรอกครับ ผมแค่ อยู่ตัวคนเดียวมานาน ตั้งแต่แม่ผมตาย ผมก็เลยไม่คิดว่า จะสามารถเชื่อใจใครได้อีกครับ
ผมเข้าใจนะครับออโต้ว่าการเปิดใจรับใครใหม่สักคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ แต่ว่า ผมว่าไม่มีใครในโลกใบนี้ต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวหรอกครับ ทุกคนก็ต้องการมีเพื่อนไว้ให้คำปรึกษา มีเพื่อนไว้ให้ความช่วยเหลือเวลาเราลำบาก มีคนไว้คอยร่วมทุกข์ร่วมสุข ยังไงพวกเราสามคนก็ยินดีเป็นเพื่อนออโต้นะครับ
และไม่ใช่แค่เราสามคนนะ อันนี้พี่ก็พูดตรงๆเลย ทุกคนในบ้านน่ะ เขาก็รักออโต้เหมือนคนในครอบครัวของเขาเองเหมือนกัน ขนาดพี่เนี่ยไม่ใช่ญาติโกโหติกาไม่ได้เป็นอะไรกับเขาเลยเขายังรักพี่เหมือนคนในครอบครัวเขาเลย นี่ ออโต้เป็นลูกคุณแฮงค์ยังไงเขาก็ไม่ทิ้งออโต้อยู่แล้ว มันอยู่ที่ว่าออโต้เนี่ย จะรับคนอื่นเป็นครอบครัวของออโต้ได้หรือเปล่า
มิกเก็บเสื้อผ้าให้ออโต้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อีกสักพักเนี่ย ออโต้คงจะเลิกงานแล้วล่ะครับ แล้วมิกก็บอกออโต้ได้เลยครับ
ตกลงทุกคนยอมให้มิกตัดสินใจเรื่องออโต้จริงๆใช่ไหมครับ
ก็ในเมื่อมันเป็นความต้องการของมิก พวกเราทุกคนจะขัดใจมิกได้ยังไงกันล่ะลูก
ทีนี้มิกเห็นหรือยังครับ ว่ามิกเป็นคนสำคัญในบ้านหลังนี้ อะไรก็ตาม ที่ทำให้มิกไม่สบายใจ ที่ทำให้มิกอึดอัดใจเนี่ย ทุกคนก็ยอมทำเพื่อมิกนั่นแหละครับ แต่ว่าน่ารักอยากจะขออะไรมิกอย่างหนึ่งได้ไหมครับ หลังจากที่มิกไล่ออโต้ออกจากบ้านแล้วเนี่ย มิกได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่มิกอยากได้ มิกไม่ต้องเสียสละเพื่อใครแล้ว น่ารักอยากให้มิกถามตัวเองดูสักครั้งหนึ่ง ว่ามิก ยังมีความสุขจริงๆหรือเปล่า
ที่นารักพูดกับมิกแบบนี้ เพราะว่านารักไม่อยากให้มิกไล่ออโต้ออกจากบ้านใช่ไหมครับ
เปล่าครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ยังขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของมิก นรักเองก็อยากจะรู้เหมือนกันครับ ว่ามิกจะตัดสินใจยังไง
ขอบคุณมากนะพี่ลูกโป่งที่ช่วยผมถือของมา
อ้าว ขนอะไรกันมาเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยหน้าไปโดนอะไรกันมาเนี่ย
เออก็ พอดีมีลูกค้ามาหาเรื่องที่ร้านนะครับแล้วคุณออโต้เขาเห็นพี่สกลโดนลุมรังแกอยู่ก็เลยไปช่วยอะครับ ทีนี้พวกนั้นก็เลยกลับมาเอาเรื่องคุณออโต้ครับพวกเราก็เลยออกไปช่วยช่วยกันไปช่วยกันมาก็เลยเละแบบนี้ครับ
ก็ซื้อของเยอะแยะแบบนี้ไปทำอะไรกิน
ผมซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงขอบคุณพี่สกลครับ แล้วก็เลยถือโอกาสมา เลี้ยงขอบคุณทุกคนด้วยครับ
เนื่องในโอกาสอะไรคะ
ก็ ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ทำทุกอย่างให้กับผม จริงๆแล้วเนี่ย ผมรู้ตัวนะครับ ว่าการมาของผม อาจทำให้ทุกคนไม่สบายใจสักเท่าไหร่ ในตอนแรกผมกะมาแค่ ทวงความรับผิดชอบจากพ่อของผม และผมก็คิดนะฮะ ว่าคนในบ้านหลังเนี้ย จะต้องเกลียดผม แต่ผมคิดผิดครับ นอกจากจะไม่เกลียดผมแล้วเนี่ย ยังรับผมเป็นสมาชิกในครอบครัวด้วย โดยเฉพาะป้าลิน ขอบคุณมากนะครับ ผมอยู่ตัวคนเดียวมานาน ไม่ค่อยชินกับการอยู่เป็นครอบครัวแบบนี้สักเท่าไหร่ ถ้าผมทำอะไรผิดพลาดไปเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับ
มิกครับ มิกมีอะไรกับออโต้ก็พูดไปสิครับ
เฮ้ยไอ้มิก นี่แกเอาเป๋าฉันมาทำไมวะ
คือที่ฉันเอาเสื้อผ้าแกใส่กระเป๋าออกมา เพราะว่าฉัน ฉันจะเอาไปซักอ่ะ มันเหม็นอ่ะแล้วพรุ่งนี้เตียงใหม่ก็มาส่งแล้วจะได้ไม่ต้องนอนเบียดกัน ดูแลความสะอาดด้วยนะเว้ย ไอ้ถุงเท้าที่ใช้แล้วอ่ะเลิกมายัดใส่ใต้หมอนฉันได้แล้ว ฉันเหม็นว่ะ แค่เนี้ยไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ฝากซักเพิ่มอีกสองคู่ได้ไหมวะ
ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยไอ้ออตโต้เฮ้ยไอ้ออตโต้ ทุกคนนะครับทุกคนดูดิครับมันไม่ขอบคุณแล้วมันยังฝากซักเพิ่มด้วยครับเนี่ย ออตโต้
เป็นไงครับมิก ตกลงไม่ไล่ออโต้จากบ้านแล้วเหรอครับ
มิกมาคิดคิดดูแล้วนะครับนารัก ต่อให้มิกไล่ออโต้ออกจากบ้านไปอ่ะ ยังไงมิกก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดีแหละครับ
นั่นแหละครับมิก สิ่งที่รักอยากจะบอกมิกแหละครับ บางครั้งเนี่ยการที่คนเราได้อะไรมาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะมีความสุขเสมอไปนะครับ และบางครั้งการที่เราเสียอะไรไปบางอย่างเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเสียไปตลอดไปนะครับมิก บางทีสิ่งที่เราได้มาเนี่ย มันอาจจะมากกว่าสิ่งที่เราเสียไปก็ได้นะครับ
ใช่ครับมิก ดูอย่างน้าแอลสิครับเสียท่านาลิงปุ๊บ ได้น้ำวันกลับมาปั๊บ
คือฉันต้องขอบใจนายใช่ไหม
โอ้โห
เขากำลังซึ้ง
เขาล้อเล่นตัวเอง
งั้นเดี๋ยวมิกขอไปซักผ้าให้พี่ชายก่อนแล้วกันนะครับ
นี่รัก ขอบใจมากนะ แต่คราวหน้าอย่าวัดใจอย่างนี้อีกนะ เกิดมิกไล่ออโต้ขึ้นมาจริงๆงานยาวเลยนะทีเนี้ย
ไม่หรอกครับพี่แฮงค์ ยังไงรักก็รู้แล้วครับว่า มิกไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนั้น หลานของรักอะรักเลี้ยงมากับมือครับรักรู้จักนิสัยมิกดี
ใช่ เห็นไหม น้ามันยังรู้จักหลาน ไม่เหมือนพ่อมันอะ
อ้าวนี่คุณคุณแม่ว่าผมอีกแล้วเนี่ย
เห็นหน้าคุณแล้วของมันขึ้นสวยสวย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนี่คุณห้ามหน่อยห้ามหน่อย
สวัสดี
บ้านนี้มีรักยังไม่จบเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ